เขาทิ้งสี่ข้างหลังอะดูดิ
พี่ลูกอ่ะพี่ลูก
หันกลับมาเอาตัวไอ้นี่หน่อยเลือดเต็มเลยตรงกลาง
เดียโดนล็อกหมดแล้วกู
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนได้อยู่สวยอยู่
กูแรกอยู่นะกูแรกอยู่นะแรกเรื่อยๆนะกู
กูได้ผมได้เยอะมากพี่ได้
ต้องต้องมีคนมาช่วยช่วยตรงพี่อ่ะ
แยกเดี่ยวนะกูเสียด้วยเสียจากวงมาด้วยแล้วมาเสียที่นี่นิดหน่อย
ต้องมาต้องต้องต้องมาตรงพี่นะเว้ยใครจบไปอ่ะ พี่เอาให้เยอะสุดแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
จบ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 
ให้เยอะสุดแล้ว
ล้มสองแล้ว
เยอะสุดแล้วเยอะสุดแล้ว
ล้มสองแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หลังไปหลังไปหลังไป
จับหลังล้มหนึ่ง
เฮ้ย
โทษจริงโทษโทษ
เจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วต่อ
เอฟเอฟโอ้โหล้มหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวยสวยสวย
เดียวสวยสวยวินแรกเอาเราได้วินแรกได้
A G.
ปีศาจเฮลบอยถึงเวลามาออกค่ะมันจะได้รู้ถึงฤทธิ์ของมัจจุราชกูระเบิดพลังทุบดินกับปนาดกูไม่เนวได้เพราะชะตาไม่ถึงขาด
แกงแกงแกงกูระเบิดจะไม่ได้มัดยงชวนปล่อยมันมันไม่สายใจมึงยังไม่พอมึงก็ลองไปชิดไว้กูขยมมาบ้านและพวกมึงต้องชดใช้มึงไม่ได้ครึ่งอย่าทะลึ่งมาลองของมึงกูจัดจ้านและไม่ต้องการหรอกขี้สองกูยังจัดจ้านไม่ว่าจะมวยรายการใดและกูยังสดและกูยังสาและกูไม่สนว่ามึงเป็นใครอ่ะขากสเลดถุยลงเข้าเบ้าตาและถ้ามึงยังไม่เลิกโม้กูก็เชิญให้เข้ามาถ้าเป็นอวดด้วยไอสัตว์มีกุชชี่มึงห้อยหลุยกูมีมากกว่ามึงกูยังไม่อวดเลยขากถุยทำเป็นปากกาชอบสายกับเฮลบอยอ่ะเมียมึงซ้อนท้ายสายเดี่ยวเกเอลลอยอ่ะโทษทีนะน้องของพวกกูแม่งเพย์บอยมึงจะสายกับใครก็ได้แต่อย่ามาสายกับเฮลบอยพูดถึงเรื่องบัฟเรื่องต่อยเรื่องตีกูไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวก็หาว่าปากดีเรื่องบัฟเรื่องปากดีคือข้อดีอีกข้อนึงถ้าหาว่ามึงไม่ชอบกูนั่นก็เป็นปัญหาของพวก
ปีศาจเฮลบอยถึงเวลามาออกค่ะมันจะได้รู้ถึงฤทธิ์ของมัจจุราชกูระเบิดพลังทุบดินกับปนาดกูไม่เนวได้เพราะชะตาไม่ถึงขาด
แกงแกงแกงกูระเบิดจะไม่ได้มัดยงชวนปล่อยมันมันไม่สายใจมึงยังไม่พอมึงก็ลองไปชิดไว้กูขยมมาบ้านและพวกมึงต้องชดใช้ H E L L B O Y พวกมึงลูกกระจอกกลับบ้านไปฟ้องนายอย่าเก่าให้มากไอสัตว์อยากเก่งก็ซ้อมไปยังไงก็แพ้กูกูแม่งลิขิตไอ้น้องชาย H E L L B O Y มึงแค่ลูกกระจอกกลับบ้านไปฟ้องนายอย่าเก่าให้มากไอสัตว์อยากเก่งก็ซ้อมไปยังไงก็แพ้กูกูแม่งลิขิตไอ้น้องชาย H E L L B O Y สู้ไงก็แพ้ไอสัตว์อย่างมึงต้องพร้อมตายเก่งแค่นี้เหรอกูเบื่อไอพวกน้ำลายเฮลบอยคือยมมาทูตกูเหนือกว่ามึงอีกน้องชาย
ปีศาจเฮลบอยถึงเวลามาออกข่ามันจะได้รู้ถึงฤทธิ์ของมัจจุราชกูระเบิดพลังทุบดินกับปนาดกูไม่เนวได้เพราะชะตาไม่ถึงขาด
แกงแกงแกงกูระเบิดจะมิดไนมัดยงชวนปล่อยมันมันไม่สายใจมึงยังไม่พอมึงก็ลบไปชิดไว้กูขยมมาบ้านและพวกมึงต้องชดใช้
ปีศาจเฮลบอยถึงเวลามาออกข่ามันจะได้รู้ถึงฤทธิ์ของมัจจุราชกูระเบิดพลังทุบดินกับปนาดกูไม่เนวได้เพราะชะตาไม่ถึงขาด
แกงแกงแกงกูระเบิดจะมิดไนอ่ะกูปล่อยยงชุนแล้วปล่อยมันเหมือน missile เอ้ยใจมึงยังไม่พอมึงก็หลบไปชิดไว้กูขยมมาบ้านแล้วพวกมึงต้องชดใช้ bang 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 กูระเบิดจะมิดไนอ่ะหมัดยงชุนปล่อยมันเหมือน missile เลยใจมึงยังไม่พอมึงก็หลบไปชิดไว้กูขยมมาบ้านแล้วพวกมึงต้องชดใช้
ปีศาจเฮลบอยถึงเวลามาออกข่ามันจะได้รู้ถึงฤทธิ์ของมัจจุราชกูระเบิดพลังทุบดินกับปนาดกูไม่เนวได้เพราะชะตาไม่ถึงขาด
แกงแกงแกงกูระเบิดจะมิดไนมัดยงชวนปล่อยมันมันไม่สายใจมึงยังไม่พอมึงก็ลบไปชิดไว้กูขยมมาบ้านแล้วพวกมึงต้องชดใช้